คือแพ้แนวนี้แพ้ไม่มีตัวอย่างไหมเนาะ
ไม่มีตัวอย่าง
ไปเหรอไปเหรอไปเหรอ
ถึก
สอง
สอง
ถึกสามซะเนาะ
สองสายสองสายเก่ง
เอาข่อยว่าท่านได้ว่าได้ไง
เนี่ย
เออ
ไม่มีตัวอย่าง
ก็ไปเถอะเก่งเงินมามีตัวอย่างนั่นเขามีตัวอย่างเก่งเงินมาล่ะนั่นเขามีตัวอย่าง
เป็นคือบังหันเด้เจ้าอุอันไว้หันน่ะจังหวยจิปมเนี่ย <laughs> อันไว้จังหวยจิปมอีกไหม
ไปนี่ปะเข้าไปนี่ไปนี่เลยเนาะ
แม่ม
เข้าไปกินหันสอง
ไปจักไว้ ย่างไปไม่เขาย่างน่ะย่างไป
ย่างไปเอาย่างเนาะ
อืม
ต่อ
ย่างก่อนย่างก่อน
เขาก็ย่างได้ตัวย่างไปด้วยน่ะ
ย่างดิล่ะย่างข่อยก็บ่ว่าย่างข่อยก็กินเลยเนาะข่อยก็กินเลยเนาะข่อยกินพี่ก่อนได้พี่ก่อนวะพี่ก่อน
ถึงหันเจ็ดสอง
พี่ก่อนเห็นแล้วล่ะเดี๋ยวกินตัวนี้เดี๋ยวกินตัวนี้น่ะ
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวเห็นอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวตาดิเห็นแล้วล่ะ
ไปเขาสิให้เจ้ากิน
ไม่ก็กิน
เนี่ยเนี่ยเพิ่นกินสองไปไง
ฮะให้กินสองวะหนีเหรอเขากินวะเขากินเขากินเฮ้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
กินง่ายกินได้แท้ นี่กินกินง่ายกินได้แท้กินง่ายกินได้แท้
สามอ่ะ
กินง่ายกินได้แท้
เดี๋ยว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 ตรงนี้เจ้ายาเจ้ายา
เฮ้ย
เอาวางไว้วางไว้
อย่าโกงอย่าโกงวางไว้อยู่นี่
เออ
แม่นบ่
กินจังใดเออ
โอ้
เอ้ย
มือไว้ข้างนอกโอ้ยจะบ่แพ้นะตั้นเนี่ย
เนี่ยที่สิเล่นฮอตขามไปพุ่นเนาะ
บ่ข่อยว่าสิ
หาวฮักเฝ้าไปเต้นดงดงแพ้บ่นี่แพ้บ่นี่
โอ้ย
แม่
โอ้ยข่อยนึกว่าเจ้าฮักขาข่อยเนาะ
โอ้ยหนาเจ้ารัวมาไปเยอะ
โอ้ยข่อยก็นึกว่าเจ้าฮักขาข่อยเนาะ
ข่อยว่าข่อยสิ ข่อยว่าสิต่อตัว
เออตกใจ
บ่
นี้
เลยไปเรื่อยอยู่เห็นว่าเห็นหนาเจ้ารัวบาทเนี่ย
ข่อยนึกว่าเจ้าสิฮักขาข่อยมาได้เมื่อกี้บอกได้ไหม
มือจะได้โดดตับไปหันเลยไหมล่ะ
โอ้ยก็รู้ว่า
มันเป็นคอน
บ่
สิต่อ
เทนต์บอกดิมันเป็นคอนเทนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอหน่าบอกในเด้อว่าพ่อใหญ่ยอมหำว่าสิเออข่อยสิได้
เออ เออ อ่า
เออยอมแน่จะไปสับหลอกโอ้
เข้าใจอันเออ
บ่นึกว่าสิต่อ
เหลี่ยมมากเว้ย
โอ้เนาะ
นะ
เจ้าบ่กินเนาะ
มันหาขาข่อยก็ตกใจแล้วเนาะ
เอา
โอ้ยใจอ่อนแล้วเจ๋งเลยข่อยจังสิสู้บ่ได้บ่ได้บ่ใจเป๋บ่เห็นไหม
เพียง ถือเขาหักอะ
เออสู้เขาหาขาเห็นไหม
บ่บอกว่ายอมหรอเจีย
บอกว่ายอมที่หลังบอกนะผมก็เลยตกใจอยู่
เออเออบ่ยากหรอกล่ะ
หัวใจสั่นแล้วเจ๋งข่อยบ่เห็น้
โอ ยพาไปโรงพยาบาลอีกแล้วเนาะ
ไม่ว่าที่หลังมันบ่บอกกันนี่ไหม
ความดันขึ้นละ
กินฟรี
โอ้ยคู่คู่หลาย
ฟรี ฟรีกิน
ก็ว่าด่ะ
เขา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 ฮอตวะ
ก็ว่าแล้ว
เขาฮอต
ปี
ฟรี
ปี
ฟรี
กินก่อน
แม
ฟรี เอ
ม้
ย
กินสอง
อย่ากินใส่เลยนะ
เออ
นี่เด้ซอนี่
เออ
ต่อที่ละ
เออ
เฮ้ย สองใส่ สองใส่สองสองใส่
กินคนละโต
สองตัวที่ละ ปึ๊บ
ลีลา ลีลา
ลีลาบ่ลีลาบ่
เออ
ลีลาบ่
บู
ลีลาบ่ลีลาบ่ ลีลาบ่
เสมอบ่พ่อใหญ่น่ะ
บ่บ่เสมอเลยเนาะ
เนี่ย
มึงไปจับมุมหน่อย
ที่เขาฮอดสองตัวเจ้
ที่ละ
เขาฮอดสองตัว
บ่ยเอาไว้ละเจ๋งมึงกล้าไปแล้วน่ะ นั่นนั่นเขาสิไปหันไปหัน
เพิ่นที่ขาน่ะ
เสมอบอลมันเสมอบอล
ฮะบ่เสมอ
เอาจัดไปบ่เสมอ
บ่เสมอเจ้
บ่เสมอเลยเนาะ
แม่
บ่เสมอ
มานี่ มานี่ เห็นบ่ล่ะมานี่ เสมอใส่เลยนี่
แม่แม่นความเล่า
มันบ่เสมอดอกว่า เอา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 
โอ้
เสมอได้ จาน
ตัวนี้ยังบ่ทันได้เข้าฮอดเจ้าเครื่องกลับมากินถอยหลัง
เอ้ยแล้วเขาแล้ว
เอาละบ่
ไม่จนคันแม่นข่อยงอดไปว่าว่าปีนี้อ่ะเมื่อยไป